ต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาถึงด้านนอกกันแล้วนะ ซึ่งก็เปิดท้ายรถรอนะฮะไม้ฝามาขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็มีหน้าต่างและก็ท่อเนาะ เข็นออกมาแล้วนะครับผม หน้าต่างสองบาน แล้วก็ ท่อสิบเส้นนะครับ เดี๋ยวลุ้นว่ารถเราจะใส่ไปหมดหรือเปล่านะฮะ ไม้ฝาเชอร่าสิบมัด ท่อสิบเส้น หน้าต่างสองบานนะครับ จะใส่ไปยังไง เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง น่าจะปูไม้ฝาไปก่อนเนาะ แล้วก็เทิร์น หน้าต่างขึ้น ท่อก็เสียบเข้าไปเลย ได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ในคลิปต่อไป นี่พี่ก็เช็คของ เช็คความเรียบร้อย ดูความเรียบร้อย โอ้ ขึ้นด้านบนเลยเหรอลูกอืม
อันนี้ก็สั่งมาพิเศษ
โอ้โห เช็คของใช่ไหมลูก ผ่านไหมครับ เอาผ่านอยู่เนาะ โอ้ พี่กัปตันบอกว่าผ่าน
อ่า
นี่
นะท่อน
น็อตเนิร์ดอะไรเขามาให้แล้วเหรอ
นี่อยู่ใน
อ๋ออยู่นู่นน็อต
โอเค
ท่อก็ต้องเช็ค มีอันไหนแตกอันไหนร้าวบ้างนะ
ตอนนี้เป็นรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ใช่สาระใช้ได้
อ่า อือฮึ ถ้าเป็นแค่รอยไม่เป็นไรแต่ถ้าร้าวเราก็เปลี่ยนเลย
ถือว่าครบ อืม เปลี่ยนเลย
ใช่
ว่าโอเคนะของครบตอนนี้รอแค่ไม้ป่า
หนูขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยเหรอครับ
กับ
หนูอย่าเพิ่งเจาะของลุงเอกนะ
แต่หนูก็ถือว่าจบ
เดี๋ยวน้ำมันเข้าอย่าเพิ่งเจาะ เดี๋ยวค่อยเจาะตอนติดตั้งนะครับ นี่ บินทั้งหมดทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับผม วันนี้เนาะ
อือฮึ
โอเค ห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทถ้วน หนูเบาๆสิลูก เดี๋ยวมันล้มลูก เบาๆเบาๆ ขึ้นไปได้แต่ว่าขึ้นเบาๆ เดี๋ยวเรารอนะฮะ พนักงานขนไม้ฝาเชอร่ามานะครับ ไปมาลูก น่าจะคันนี้หรือเปล่า อ๋อ ล่าสุดเลยไปแล้วครับ
ว้าวแล้ว
อืม ว้าวเลย ไม้ฝาเชอร่าเลยไปแล้ว อ่ะ โอเคครับ เอฟ ซี
มากัปตันน้อย
เหมือนจะเห็น เขาขนไม้ฝามาแล้วครับ
ครับตอนนี้เราก็เห็นรถแวบๆแล้วทุกท่าน
น่าจะเป็นคันนี้แหละ
คันนี้
ที่เรารอคอย
ปึ๊บ
โอ้ เอามาให้เราเยอะเลย สั่งสิบมัดเอามาให้เยอะเลยเนาะ
เอาหมดนี้เลยเหรอ
<laughs> นี่ฮะ ฝั่งนู้นก็ขึ้น ฝั่งนี้ก็ขึ้นนะทุกท่าน เดี๋ยวเราลุ้นว่าเรา จะบรรทุกกลับไปหมดหรือเปล่า นะครับ สิบมัด ไม้ฝาสิบมัด หน้าต่างสองบาน อ่า ท่อร้อยสายไฟ สิบเส้นนะครับ
เชือกมีอยู่ครับ
อืม นี่ มาติดตามรับชมนะฮะ เชือกเราก็เตรียมมาเรียบร้อยเลย นี่ต้องตั้งต้องตั้งแนวนี้นะทุกท่าน มันจะไม่หัก
ไม่ขวา
ลูกจะโดนแขนพ่อลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่ หนูอย่าไปโดนกระจกนะ มันแตกนะลูก เดี๋ยวของลุงเอก
ไม่ลองไป
ของลุงเอกจะแตกอย่าทำ
ไหวไหวแล้ว ของนะ ของเสื้อ แบบน้อง เฮ้ยเลย
อืม รับชมกันต่อเนื่องเลย มัดที่สี่ ขึ้นไปแล้ว มัดที่สี่
เพื่อให้มาแล้ว
อืม
มา หนักว่าเรา
สี่หรือห้าแล้วเนาะ น่าจะสี่อยู่
ใช่
นี่มัดที่ห้า เรียบตามไปปิดประตูรถให้พ่อก่อนลูก
มา
มัดที่หก มัดที่เจ็ด หรือเปล่า มัดที่แปด มัดที่เก้า เหลือมัดสุดท้าย เอาครบแล้วเหรอ น่าจะครบแล้วครับ เอฟ ซี นี่ มัดสุดท้าย สิบ เรียบร้อย หนูหลบนะลูก
หมดเลยเหรอเนี่ย
ครับ หลบก่อน
หมดเลยเหรอทั้งหมด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เขาเอามายกมาเฉยๆลูก มา ถอยมา ถอยมา เดี๋ยวเขาเข็นของขึ้นไปก่อน อย่าโดนมือพ่อ พ่อถ่ายคลิปอยู่
พ่อ
เดี๋ยวกล้องพ่อสั่น นี่เดี๋ยวมัดไม้เชื้อราก่อนนะพี่ ลุ้นจะบรรทุกไปหมดไหม แต่น่าจะหมดอยู่นะคาดว่า หน้าต่างอีกสองบาน หนูหนูถอยมาลูกหนูถอยมา
แล้วก็เสียแบบนี้
เดี๋ยวมัดไม้ฝาเชื้อราก่อนนะฮะ ยกหน้าต่างขึ้นเลยนะ นี่หน้าต่างก็ใส่ไปแบบนั้นเลย เรียบร้อยน็อตหนึ่งกล่อง โอเคทุกท่านเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ เอาของขึ้นรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกันเนาะ ก็ขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีนะ
ครับ
ทั้งสามท่านเนาะ
ใช่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
นะที่
คุณแม่วารุณี
เมตตาพี่
คุณแม่สิริพร
ครับ
แล้วก็ที่ท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ
ครับผม
ก็สาธุครับผมรวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะ
ครับ
ทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ครับผม
ก็
ครับ
สาธุครับผมขอให้มีความสุขทุกท่านเนาะ
สาธุไป ขอให้ทุกท่านนะ
ตอนนี้นะครับ พี่เขา
อ่าสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ทำงาน นะทุกท่านเรา
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะฮะทั้งผู้ใหญ่ใจดีสามท่านที่ล่าสุดและก็ทุกๆท่านที่สนับสนุนมาก่อนหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ